สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะ วันนี้ในเกม Roblox ใน map ของ BLOXFRUIT
ใช่ วันนี้เราจะมาทำละครบอกฟุตเหมือนเดิมนะทุกคน
ใช่ เป็น EP ที่ 5 แล้วนะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
อ่านี่เองเหรอ
ท่านอาจารย์ตอนนี้ผมเลเวล82นะ
จริงเหรอ ถ้างั้น วันนี้ข้ามีภารกิจที่เจ้าทำนะ
ภารกิจอะไรครับ
เป็นการไปเรียนวิชาไงล่ะ
ท่านอาจารย์ครับ แล้วพลังที่ว่านี่มันคืออะไร
พลังที่ว่าเหรอ มันเป็นการใช้เท้านะ
ใช้เท้าเหรอครับ
ถูกต้องแล้ว
มันคือพลังอะไรเหรอ
มันเป็นพลังขาไฟไงล่ะ
แล้วขาไฟผมจะไม่ร้อนเหรอ
ลองก่อนลองก่อน เจ้ามีฮาคิแล้วนี่กลัวอะไร
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวข้ามานะ ข้าขอไปหาพ่อหนุ่มคนนั้นก่อน
โอเคครับ
สวัสดีพ่อหนุ่ม ขอคุยด้วยหน่อยสิ โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะ thank you thank you
อาจารย์ครับ
ไป
คนนี้มาแย่ง quest ผมครับ
จัดไป
ตอนนี้เราก็ฟาร์มแบบสบายใจนะ แล้วไอ้พลังที่ว่านี่มันคืออะไรนะ อยากรู้จริงๆเลย
มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ฟาร์มไปซะ
โอเคครับ
ข้ามีข้อเสนอมาให้เจ้าสนใจไหม
สนใจครับ
เห็นอันนี้ไหม เจ้าจะเลือกใช้ผลความมืดต่อหรือว่าใช้พลังผลปีศาจอันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
ผลปีศาจเพชรไงล่ะ สนใจไหม เจ้าลองไปคิดดูแล้วกันว่าเจ้าสนใจไหม
เอ้ยผมได้ผลนี้มาจะใช้ดีไหมเนี่ย
เอาไง เจ้าจะลองกินดูไหม
ผมลองเก็บก่อนแล้วกัน ท่านอาจารย์ครับ
อ่ะ
ท่านอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
นี่
ผมคิดว่าผมจะใช้ผลนี้นะ
แล้วแต่เจ้าเลย
ผมกินเลยนะครับ
กินเลย
ผมมีพลังผลเพชรแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นเจ้าลองใช้ดูสิ
โอเคครับ เอ้ยท่านอาจารย์ครับ
อ่ะ
ผมได้ผลใหม่มาผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ
ใช่ แต่ตัวเจ้าต้องเป็นสีฟ้านะ
เอ้ยท่านอาจารย์
อะไร
ผมว่าพลังนี้แรงมากเลยนะ
ใช่ เป็นสิ่งที่ดีนะที่เจ้าชอบมัน เจ้าลองโชว์ท่าให้ข้าดูหน่อยสิ
โอเคครับ อันนี้คือท่าแรกครับ ส่วนอันนี้คือท่าที่สอง เอ้ย
เดี๋ยวคุณก็ใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
โอเคครับ อาจารย์ครับ
มีไร
งั้นผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ
โอเค ถ้าเจ้าเวล100เมื่อไหร่เดี๋ยวข้าพาไปเกาะก่อนหนึ่ง
แต่พลังนี้ไม่สามารถกันคนที่ต่อยมาได้
ก็ใช่กันได้แค่ดาบนะ
โอเคครับ แต่ถ้าอาจารย์ครับ
อะไร
แต่มันจะฟาร์มยากขึ้นสิ
ไม่ยากนะ ถ้าเจ้าใช้เป็นอ่ะมันก็ไม่ยาก
แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไปซื้อพลังอะไรใหม่ อาจารย์ครับ
มีอะไร
ผมลองไปอ่านในหนังสือมา มันมีพลังที่เรียกว่าเผาคืออะไรครับ
พลังที่เรียกว่าเผาเหรอเห็นข้างหลังฉันไหมเนี่ยเห็นไหม
ครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเผา
แล้วผมจะทำได้เมื่อไหร่ครับ
จนกว่าเจ้าจะแข็งแกร่งไงล่ะเฮ้อ เน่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 เราอยากไปฟาร์มเงินไหม
อยากครับ
ตามมา เน่เดี๋ยวข้าพากลับไปเกาะเก่านะ
ไปทำไมครับ
เดี๋ยวก็รู้ไปเถอะ มาถึงแล้วลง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 ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคครับ
เอาไปรับ quest ไปรับ quest ตามมาตามมา รับ quest บอสซะ ตีเจ้าบอสนี่ซะ
โอเคครับเดี๋ยวขอรอพลังก่อน
เป็นไงล่ะ
อุ้ย โอเคครับ
เจ้าตีแค่นั้นพออยู่เฉยๆนะ เป็นไงชิลไหม
ชิลครับ
เจ้าอยากได้เลเวลที่สูงขึ้นไหม
อยากครับ
ข้ามีวิธีลัดเวลอยู่นะสนใจไหม
สนใจครับผมอยากเก่งขึ้น เออผมก็อยากมีพลังขาไฟเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างนะ
เห็นเกาะด้านหน้าไหม
เกาะที่คล้ายๆน้ำพุเหรอครับ
ใช่ นั่นแหละคือจุดที่ลัดเวลไงล่ะ เราได้มาถึงเกาะนี้แล้ว เป็นเกาะใหม่ของเจ้าไงล่ะ
เกาะอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตามมาตามมา
เกาะนี้เหมือนคุ้นๆเคยเห็นที่ไหนมาก่อนสักที่หนึ่ง
เห็นตัวนี้ไหมอย่าเพิ่งไปตีนะ อยู่เฉย ออกมาออกมาออกมาตรงนี้มาตรงนี้มานี่มานี่มานี่ ใช้ skill ผลของเจ้ายิงซะ เจ้าก็ระวังด้วยนะอันตรายตัวนี้
โอเคครับ โอ้โหเนี่ยเหรอการรัดเวล 94แล้วครับท่านอาจารย์
งั้นเราไปเกาะใหม่เถอะ
โอเคครับ เออผมกลับมาแล้วนะท่านอาจารย์ยังไม่กลับมาอีกเหรอ งั้นเดี๋ยวเราลองรับ quest ดูก่อนก็ได้นะ
ฟาร์มอยู่เหรอดีมากดีมากขยันฟาร์ม ขึ้นมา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 นี่ขึ้นมานี่
โอเคครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
ความเชี่ยวชาญของผมก็44แล้วอ่ะ
ดีมากดีมาก ฉันล่อมอนมาให้อยู่เฉยแหละ นั่นแหละตีไปตีไป
โอเคครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่อย่างนั้นแหละชิวๆไม่ต้องรอให้เสียเวลานะ
อาจารย์ครับ
ฮะ
ผมได้ quest แล้ว
ดีมากฟาร์มต่อไป ถ้าเจ้าเวล100แล้วบอกข้านะ
โอเคครับ อาจารย์ครับ
ฮะ
ผมเวล97แล้ว
ดีมากฟาร์มจนกว่าจะเสร็จ quest นั่นแหละ ตอนนี้เจ้ามีเงิน100,000แล้วนะเจ้ามาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
โอเคครับ
อาจจะเกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำเก็บตังค์มาใส่อีก50,000เอง
อาจารย์ครับ เวล100แล้ว
รับ quest ใหม่ ทีนี้แหละเจ้าจะลำบากนะ
โอ้เหลืออีก4ตัวเองครับ
แต่เจ้าอย่าเข้าไปใกล้เจ้าตัวนี้นะมันอันตรายเหลืออีกตัวเดียวตีเลย ตอนนี้เจ้าสามารถทำ quest ใหม่ได้แล้วนะ
ทำ quest บอสเยติเหรอครับ
แต่ตัวนี้อันตรายกว่าบอสลิงนะ
โอเคครับผมควรทำยังไง
ตามฉันมา ระวังท่าของมันด้วยนะมันคือท่าแบบบอสลิงเลย
5 minutes later.
ได้ quest ไหม
ได้ครับผมได้หัวเยติไปด้วยอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้ เอามาตีเจ้าบอสตัวนี้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันทำให้เจ้าได้ quest เยอะมากเลย เป็นไงได้เวลเยอะใช่ไหมล่ะ
ได้เยอะครับ
ดีมากทั้งนั้นเจ้าก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตังค์เจ้าจะได้เยอะมากเลย บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วมาตีมาตี ตีอยู่เลย
โอเคครับผม
อย่าเข้าไปใกล้นะ
อาจารย์ครับเหลืออีกนิดเดียวผมขอจัดการเอง
จัดไป
โอ้โอเคครับ ผมจัดการมันได้แล้ว
ทีนี้เจ้าก็ไปเก็บกล่องอีกนิดหน่อยก็ได้ เจ้าก็จะได้150,000แล้ว
อาจารย์ครับ
อ่ะ
ผมเหลือเงินอีกแค่200เดี๋ยวไปเก็บที่ตรงนู้นก็ได้ครับ
เจ้ามาเก็บกล่องเนี่ยนะ อ้าวเจ้าจะซื้อเลยไหมถ้าเจ้าซื้อเจ้าจะเหลือ81 บาทนะ
ซื้อเลยก็ได้ครับ
โอเคถ้างั้นเราไปกัน
ถ้าผมไปซื้อขาดำผม จะเฟี้ยวขึ้นไหมครับ
เจ้าก็จะเท่ขึ้นไงล่ะ และเจ้าก็จะเก่งขึ้นด้วย ถึงแล้วถึงแล้วเจ้าไปซื้อเลย
ห้องนี้ผมจำได้
ได้มาแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
ไหนลองโชว์ท่าสิ
งั้นเดี๋ยวผมลองเตะโชว์นะครับ
ไหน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 เจ้าลองโชว์ skill แรกกับเจ้ามอนสิ ดีมากดีมาก เจ้ารู้สึกเจ้าชอบไหม
ผมก็ชอบนะแต่ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
เจ้าไปตีบอสเหรอ
เอาผมขอลองใช้ท่าเฉยๆครับ เออ ท่าก็ยังไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่
ทางนั้นเจ้าก็ต้อง ฝึกต่อไปเพื่อให้วิชาขาไฟเจ้าแข็งแกร่งขึ้นนะ ทางนั้นเจ้าก็ไปฟาร์มต่อซะนะ แล้วก็ทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นให้ได้นะ
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับ